สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับไร่อ้อยสิงคโปร์นะ เห็นไหมฮะ ดูลมเห็นไหมครับ มีเพื่อนๆบอกว่าเราไม่ปอกได้ไหม ไม่ปอกก็ได้ครับแต่ดูลมครับ ถ้าลมอย่างนี้ถ้าเราไม่ปอกนะเพื่อนๆนะ มันจะทำให้อ้อยเราล้มนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันหนักกาบนะครับ มันหนักกาบ เดี๋ยวดูช่วงจังหวะที่ว่าลมมา ถ้าเกิดเราเอาใบไว้เยอะเยอะเกิน นะครับ ถ้าเราเอาใบไว้เยอะเกินเดี๋ยวดูลมมา เดี๋ยวเพื่อนๆดูลมมานะครับ ถ้าเกิดเราเอาใบไว้เยอะเกินอ่ะ มันอันตรายครับ ลมเห็นไหมดูเห็นไหมมันจะม้วนเห็นไหมดูยอดอ้อย ลมมันจะม้วนนะฮะแล้วมันก็จะทำให้ยอดเราเนี่ยหักนะครับ มันจะม้วนลมมันจะม้วนแล้วมันจะทำให้ยอดอ้อยเราหัก นะครับ ดูเห็นไหมฮะ เนี่ยลมมันจะม้วนม้วนม้วนแล้วพอไปช่วงจังหวะไปเจอกับน้ำหนักกาบนะครับ มันจะทำให้อ้อยเราเนี่ย เอ็นลงไปเลยก็ได้นะครับ นะฮะ เนี่ยดูเพื่อนๆดูเห็นไหมลมมันหมุน ลมมันจะหมุนยอดอ้อยแล้วมันจะทำให้อ้อยเราเนี่ยเซไปเซมานะครับแต่ถ้าเกิดไปเจอแบบลมแรงๆมากๆอ่ะมันก็จะหักเอาได้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการปอกอ้อยเนี่ยนะครับถ้าอ้อยเรายาวเราปอกอ้อยเนี่ยมันจะช่วยอย่างหนึ่งช่วยเรื่องล้มได้นะฮะการล้มได้เห็นไหม เห็นไหมครับดูลม นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูไอ้อันที่แบบว่ายังไม่ได้ปอก นะครับ เวลาลมมันม้วนมันเป็นยังไงนะฮะ เวลาลมมันม้วน นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดู ลมมันจะม้วนแบบว่า ผมเนี่ยผมปอกข้างในเนี่ยนะเวลาลมแรงๆนะผมหันไปมองอ้อยตลอดเลยจะหักไหมเนี่ย เพราะมันม้วนแรงมากเพื่อนๆมันมาเป็นจังหวะ เนี่ยเพื่อนๆดูดิ เห็นไหมต้นอ้อยนี่เอ็นเลยนะ เห็นไหมครับ นี่แหละมันจะทำให้อ้อยเราล้มถ้าเกิดฝนตกด้วยแล้วเจอลมแบบนี้นะเพื่อนๆนะมันจะทำให้อ้อยเราเนี่ยล้มไปเลยนะครับ บางพื้นที่ก็ ถอนรากถอนโคนไปเลย นะครับเพราะว่าลมแบบนี้อันตรายนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วฮะเพราะว่าอ้อยเราจะตัดได้แล้วนะครับ ความยาวก็อยู่ประมาณนี้ครับ2 เมตร 80 3 เมตรประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวผมให้ดูไปเรื่อยๆ อันนี้มันต้องบอกก่อนฮะอันนี้มันเป็นพันธุ์สิงคโปร์นะมันอ้อยเปราะบางนะฮะ มันนึกจะหักก็หักเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่อ้อยแข็ง นะฮะ ดูช่วงจังหวะลมโยกนะฮะ มันจะพลิ้วไปตามลมนะครับ ส่วนร่องเนี้ยผมปอกไปได้แล้วปอกได้ประมาณ 3-4 วันแล้วเนี่ยกาบอ้าอีกแล้วนะครับ นะ มันจะพลิ้วไหวนะครับ นะ เพราะว่าอ้อยพออ้อยเริ่มยาวเริ่มได้อายุตัดมันก็จะเริ่มเอ็นแล้วครับ ให้ดูไปเรื่อยๆ นะครับ อยู่กันทั้งวันครับวันนี้ปอกกันทั้งวันนะฮะ เนี่ย นี่ก็ยังปอกได้อีกนะเนี่ย ปึ๊บ นี่ยังปอกได้อีกนะครับ นี่ก็ได้อีกเนี่ย เพราะว่าบางทีเราปอกไม่หมดเนี่ย เราจะปอกให้สุดยอดเลยครับ เพราะว่าอ้อยเราจะตัดแล้ว เนี่ยผมสูงประมาณ 170ก็เนี่ย ก็ต่อไม้ไปอีก ต่อไม้ไปอีกประมาณนี้เนี่ยต่อไม้ไปประมาณ3 เมตรนะครับเพื่อนๆ เนี่ย ประมาณ3 เมตร ลำก็ ประมาณ เนี่ยฮะ12 บาทนะครับ ต่อ1ลำเนี่ยแบบเนี้ยปึ๊ด เพื่อนๆกะระยะเอาประมาณนู้น นะครับลำนี้ก็น่าจะได้10 กว่าขวด นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูอ้อยราคา4 บาท เพื่อนๆเห็นแล้วน่าจะชอบใจนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมหามัน อ้อยมันลำไม่ใหญ่แต่มันได้ความยาวแล้วก็4 บาทเหมือนเดิมเนี่ย4 บาท ก็น่าจะได้เป็นขวดแล้วครับเนี่ย มัดละ40ให้ชมกันไปเรื่อยๆฮะ โหดูลมเพื่อนๆดูลมเห็นไหมเชื่อผมยัง เนี่ยถ้าเราไม่ปอกนะ ผมบอกเลยครับ แบะแน่นอน เรามาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ปอกไป ฝั่งนี้ เดี๋ยวผมโดดข้ามฝั่งโดดได้แบบนี้ เห็นไหม พอกันนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่ปอกไปเมื่อเช้า นะครับ เราต้องลงมือทำครับเราจะบอกว่ายากหรือไม่ยาก เราไปฟังคนอื่นเขาไม่ได้ฮะเพราะว่าบางคนน่ะ ทักษะการทำการปลูกไม่เหมือนกันนะครับ บางทีมือใหม่อาจจะปลูกได้ดีเลยก็ได้ครับ นะฮะ เราต้องลองทดลองปลูกดูครับ เราไปฟังคนอื่นเขาไม่ได้ครับ บางคนบอกปลูกยากนู่นนี่นั่นนะฮะ ทักษะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ นะฮะ บางคนมือใหม่ก็ปลูกได้ดีนะฮะ บางคนมือเก่าปลูกแล้วปลูกอีกก็ไม่ได้ดีก็มีนะครับ นะครับ โอเคครับ ฝากไว้เท่านี้ครับเพื่อนๆนะฮะ ก็ฝากไว้กับ อ้อยสิงคโปร์ด้วยนะครับ สิงคโปร์โบราณนะฮะ หรือเรียกสั้นๆว่าอ้อยสำลีนะครับ นะฮะเพื่อนๆ โอเคครับ